พระเครื่องแต่ละองค์ครับเฮียครับที่เฮียห้อยมีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง
ครับ อื
<laughs> อยากจะให้เฮียเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ม ข้อเนี้ยเออผมตอบตามความเข้าใจผมนะครับ
ครับ
ตามความคือคือจริงๆก็แล้วแต่พระเนี่ยมันแล้วแต่คุณค่าของแต่ละคนที่จะให้ความสำคัญบางองค์ก็สวยไม่เท่ากันบางองค์ก็คนศรัทธามากอยากได้มากมันก็
ครับ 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 ครับ
เอเวอเรสต์มันก็ไม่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 เท่ากัน
ครับอ่าเอเวอเรสต์ครับ
เอ่อสำหรับองค์แรกเนี่ยพระคุณแม่บุญเรือนพิมพ์จัมโบ้เนี่ย
คุณแม่บุญเรือน อ่าครับ ครับ
ผมว่าณปัจจุบันวันนี้ผมว่าล้านบวกลบล้านกว่าโดยพื้นล้านกว่าโดยพื้นนะฮะ
จัมโบ้อืม
อ่าจัมโบ้เนี่ยประมาณนี้แต่อยู่ในหอผมไม่ได้เคยเคยคิดจะขายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในราคาทางตามท้องตลาด
<laughs> แต่สภาพแบบนี้เฮียห้อยนี่สองล้านผมซื้อนะ
เออองค์นี้เท่าไหร่ก็ไม่ได้ขายมีคนขอซื้อผมเยอะมากเลยเนี่ยเออ
<laughs> ครับ
องค์เนี้ยผมผมเช่าตอนนั้นเหรอรู้สึกจะสองหมื่นสอง
ครับ ครับ ครับ
อะไรประมาณเนี้ยที่เชียงใหม่จำได้เออ
ครับ อ่าครับครับ
บอยก็มาขอผมนะ
อ้าวโห
ตอนนั้นอ่ะผมเช่าเสร็จเรียบร้อยก็เฮ้ยบอยเดี๋ยวเอาเก็บไว้ห้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สวยสวย สวย ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็พระปิดตา
ครับ
เอ่อ
หลวงพ่อทับ
หลวงพ่อทับ
ครับ
เมกสิทธิ์อะไรเงี้ยผมก็ประมาณสี่ห้าแสน
ครับ อ่าครับสี่ห้าแสน
อะไรเงี้ยนะฮะ เอ่อแล้วก็พระไพรีพินาศพระชัยก็ประมาณแสนกว่าบาทสองแสนอะไรเงี้ยสองแสนบวกลบนะประมาณนั้น
ครับ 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 สองแสนบวกลบเนาะอ่า สองแสนบวกลบ ใช่ไพรีพินาศ
แล้วก็
ครับ กะลา
กะลาก็อาจจะสองสามล้านมั้ง
กะลาพ่อน้อย อันนี้ตะกี้เป็นศิลป์อะไรนะครับ
เออ เออก็ดีนะอันนี้อันนี้อันนี้นิยมแล้วก็มีเม็ดแตงก็ราคาหลักหมื่นอะไรเงี้ยฮะเออแล้วก็
ศิลป์นิยม ครับ เม็ดแตงนี่อยู่หลักหมื่น ปลายๆไหมฮะ หรือว่าหมื่นกลาง
อืมผมว่ากลางๆนะชั่วโมงนี้เมื่อก่อนยังแสนกว่าเลยเออชั่วโมงนี้ก็กลางๆแล้วก็พระหลวงพ่อไข่ก็ประมาณสักแสนกว่าบาทอะไรเงี้ยฮะ
กลางกลางๆนะหลักหมื่นกลางๆ ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ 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 ครับ
ก็ตอกแตกก็องค์หนึ่งสี่ห้าแสนฮะเออหยุ่มหยิมไม่อะไรคนอื่นก็ห้อยองค์หนึ่งหลายสิบล้านผมมีนิดๆหน่อยๆเองอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่นั่น
ครับ อ่าข้าวตอกแตก ครับ โอ้โห ถ่อมตัวอีกแล้ว <laughs>